มาบัดปีหน้ามาแล้วบาดนี้ปีหน้ามาแล้ว ถีบมันเลยจุดจุด
โอ้
อ้าวได้แล้วโอ้เบิ่งก่อนอยู่ก่อนโซ่ก่อนโอ้ผุนทุกคนมีแต่ปลาเลยปลาสไลด์ปลานางนวลปลาปาก
สบายดีครับนานาเมื่อนี้สิมาตกปลาวังแคนเพิ่นเปิดให้ตกบ่ตีนะคันใหญ่ตีคันน้อยโลกจะคัน
โอ้สามร้อยเมตรพอดีนี่
สามร้อยบ่
เออ
ใช่
เบิ่งติ
เออสามร้อยสามเมตร
เอาเบิ่งดู
โอ้คือหลับลมใช่ไหม
พอบ่
เต็มหลอกรถ
พอแล้ว
อีกจังไหนนึง
มันหล่นแล้ว
รถหรอปะไปพอพอโอ้โหโอ้คือลมแห้งแต่ว่าตีบ่ไปดอกแนวนี่ฮะตีตะกอแล้วสิบ่ไปมันหมากไงยังวะย้อนแห้งได้มันนั่นแหละพอแล้วโอ้มันเหนียวแห้งแล้วผุดอ่ะเอาบรรยากาศ บ่เห็นว่าคลองน้ำเลิกจะอยู่วางไหนคลองน้ำเลิกเลิกมันอยู่วางไหนอยู่กลางวะลงสี่คันพี่น้องมื้อนี้แล้วแล้วแล้วทางน้ำแล้ว
หาเล่นก่อนเล่นก่อนให้มันเล่นก่อนเล่นก่อนอ้าวได้แล้วโอ้สุดยอดเลยหัวหน้าเพิ่นได้มื้อนี้มันมันเลยนี่โอ้
มาให้มึงได้
มาเอาหันนั่นมันมันเลยอ้าวโซ่ในจังหวะเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนี่ปลา
เอาขึ้นแล้วพ่อใหญ่
อ่าใส่กระสัง
ได้เพิ่มอีกแล้วบ่นี่
กระสังโอ้
ตัวเดียว
สองสามเลยพุ่นโอ้สุดยอดเลยมันดีเนาะ
มามามา
โอ้เอารุ่นต่อไปพุ่นทุกคนเบิ่งก่อนอยู่ก่อนโซ่ก่อนโอ้พุ่นทุกคนมีแต่ปลาเลยปลาสไลด์ปลานางนวล
ปลาปาก
ปลาปาก
มามามาเบิกใส่มามาเปิดแล้วโง่ต้องเปิดเออบ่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 เขาให้ไหมเออได้ได้ยื้อยื้อเอายื้อเอาคอยยื้อมาโอ้ปลาอยู่หน้า
ติดตะกอกันเนี่ยติดตะกอกัน
เอายามันเดี๋ยวขึ้น
บ่ของมาอยู่มาอยู่มาอยู่
ตัวใหญ่ปลาปลาดึงมาเลยดึงมาเลยอัดเขาเลยอัดเขาเลยเลย
สองโลขึ้นอยู่แล้ว
เอาเวียงไปพุ่นละ ไปไปเลย ป้าเวลาป้ามันดึงแล้วมันโอ้ย ดึงมือแห้ง ยกขั้นเด็ก
โอ้
ขั้นเด็ก คันเด็กเป็นโอ้ ว่ากันเด็กเป็นโอ้
เกี่ยวเอาน้ำมันก่อนตัวนี้มันคล่องกัน
บ่บ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวป้ามา
ปลาโลดปลาโลด
ไปไปพุ่นให้เวียงยับ ไปนะไปยับพุ่นเทิง
ได้มาแล้ว
แน่นแน่นแล้วโอ้แล้ว
โดนแล้วมีใส่โดนแล้ว
น้องโดนน้ำกันน้อง
ใส่แล้ว นี่นะผสมนะเนี่ย ดำดำสั่น
แห้งบ่แห้งบ่ แห้งบ่
เอากระตองใส่
ขึ้นมาแล้วคน เห็นแล้ว
ลากแซวลากแซวลากแซว
เอากระตองนี่มันหนักเนี่ย
มีน้ำหมดแล้วมีน้ำหมดแล้วโอ้ยปุ่นหลอกปุ่นหลอก
แต่มามาตัวนี้
เอาตัวนี้เอา
ปงไว้ปงไว้ลากเขาลากเขา
ใหญ่ไปใหญ่เลยทุกคนเลยโอ้ เอาเสี่ยวสั้นเสี่ยวสั้นเล่นมันมาก่อนมาก่อนเอาหลุดมาก่อน มาก่อนเอาหลุดเข้าไปเอาหลุดเข้าไป
ขั้นเก่าหมดแล้วนี่
เข้าไปดูเข้าไปใจเย็น ใจเย็นไว้ก่อน
เย็นใจเย็น
ใจเย็นไว้ก่อน
โอ้ทำได้ผมไม่ยังของเขานี่
เดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหล่น
เอาไอ้เบี้ยเบี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเห็นอยู่
ทำมันเดี๋ยวหยุดก่อน
หุ่นอย่าหุ่น
มันยังสิเบรก โอ้โหเป็นเนาะแต่ละที่ยื้อเอายื้อเอาเอายื้อเอาคันลงน่ะไอ้เบี้ยยื้อคันเอายื้อคันเอา
ใหญ่ด้วยคนใหญ่เต็ม รุ่นรุ่นรุ่น
สามสี่
กะเพราแล้ว โอ้เลยโอ้เลย
มียัง
ขั้นต้นมันตึกตึกของข่อยแล้วมันบ่กินของหันว่าจัง มันบ่มันกินลองมาเลยเลย
โอ้ยสองคันเดียวบ่คืน
มีสี่มีหา
ห้าโลระดับห้าโล
สี่หาขึ้นจะล็อก
โอ้ทะโหทะโหเห็นปีกแล้วเห็นแล้ว ทะโหทะโหระดับ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าอย่าอย่าปิดหลอกปล่อยมันเลย เดี๋ยวซ้ายมันสิขาด ปลามันถามเบิดแห้งจะเอา
ค่อยเว้าให้
โลดโลด โอ้มันเป็นมันเลยทุกคนตัวนี้
คันนี้ คันมันอ่อน
รุ่นรุ่น
ยื้อเอาไอ้เบี้ยบ่ไอ้เบี้ยบ่ถือมาเฮ็ดนั่นน่ะยื้อเอายื้อเป็นบาทมาแล้วก็อันหมุนบัดดอยมาแล้วหมุนได้ไว้
อายุเราจับไปทัน
เรื่องนี้กำลังจะเอาเบ็ด ห้องใต้ไว้ไว้เออ ตัวนี้มันบ่อันนั้นนะ
จะพาไปเลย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 
ปล่อยเลยเยอะเอา
เหิงเติบอยู่ดอก
โอ้เกินหา
ไปเดี๋ยวเลยเลยเลย
บ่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 
เย็นเย็นเย็นมันมาตรงนี้นี่
เจ็ดโล
ยังกี่ทอนโตครับ
นี่แต่ละว่า
เกินหาเกินหา
หกกิโลแล้ว
รักหารักครบหมดแล้ว
หกเจ็ดขึ้นโล
โอ้ทุกคนเลยผม
บ่ขาดบ่ขาดเย็นๆเป็นนะเอาไว้บ่ได้นะ
มันเบิดแห้งแล้วแน่แล้วแหละ
มันเริ่มมันนี่นะ
พยายามเฮ็ดให้มันขึ้นหน้าน้ำมันขึ้นสามสี่เทื่อมันคู่แล้ว
ประมาณสิบกว่านาที
จะน้อยจะน้อยคู่บัดนี้
ต้องเตรียมหาอยู่
ลักเจ็ดขึ้น
ขึ้นมาแล้ว
เอาเอาลงต่ำๆรถกระต้องอ่ะ
ไปไปไปอย่าพาอย่าพาอย่าพา
เออสำนัก
เอาปลาไปให้เราลากเขานะให้เราลากเขาให้เราลากเขาลากเขาลากเขาอย่าไปตักสอนนะมันสิหลุด
เออผลแล้วมัน
ลากเขาลากลากพยายามลากเขามาพยายามลากเขา
โอ้มีรุ่นขนาดเลยปลาตัวนี้มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นเลยมีรุ่นเลย
ให้มันคู่งัดยับยับเข้ามายับเข้ามา
งัดขึ้นงัดขึ้นเด้เด้เด้
อย่าอย่าอย่าพาไปไกลที่มันเสียนะพ่อ
เป็นรัดดอกอย่าพาอย่าพา
ย่าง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 
ได้ละได้ละให้มันขึ้นกว่านี้มันอยู่ลุ่มพุ่น
เดี๋ยวเขาไปติดฟังไร
โอ้ก้อนนะโยม
สอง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 
ก้อซองอยู่
สองสองอยู่
อย่าแต่เสียกเวทละขาจักปอนล่ะมันหกสิบเท่านั้นบ่
เรียบร้อยย่าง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 รอบหน้ารอบหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มันจะมาบันนี้มันจะมาบันนี้มันมาบันปีน้ำมาแล้วบันนี้ปีน้ำมาแล้วถีบมันเลยจุดจุด
โอ้
ลุดแปดแปด
สิบโลอยู่เยี่ยม
อีดอกสิบสิบบนสิบห้าบ่สัก
อยู่เลยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิบสามสิบสี่ได้อีดอก
แม่นั่นแหละสิบ
สิบปลายหมดแล้ว
บอลูแปดโลนะ
เต็มที่เขาว่าสิบสองประมาณสิบสอง
หนึ่งสอง
ยิ้มได้เป็นมือแล้ว <laughs> ยิ้มได้เป็นปีพอแล้ว <laughs> ต่อกันเลย โอ้ใส่ง่ายอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ขาวผอมกันเลยเนาะประมาณสามตัวนี้โอ้สองโลโลปลาย
จะดอยจะดอยขั้นเด็ดนะ
โอ้สองแต้มสอนเลยถือว่าหลายแต้มอยู่ บ่ปกติใส่ไหนมันสิลายเนาะมันสิกินดีเนาะกินจดๆๆบ่ค่อยกินเนาะเอาแล้วเอาแล้วหาเราโดนแล้วโอ้ยหลุดโอ้แต่เสียดาย
บ่หลุดใหญ่เลยเบ็ดจะได้
เบิ้งไปเจ้าเบิ้งไปเจ้าเบิ้ง
บ่หลอกวุ่น
เบิ้งไปเจ้า
ระดับสิบเลย
นี่บ่เถียงสิบสี่นี่
สิบสี่
มีแล้วยังขี้ลายหาโลขึ้นผมไม่ใช่ซ้ำกันผมจักรุ่นเดียวกันผมจักโดนแล้วโดนแล้วตอนนี้บาบาเบียอีกแล้วอีกแล้ว
พี่ออกดีๆนะตาหนาง
ใส่มาแล้วโอ้
โอ้ยตายแล้วปัด
ประมาณสามสี่โลแล้ว
โอ้ตาย
สี่โลสี่โล
พี่น้องพี่น้อง
เอ้ยสามนี่นี่แป้วนะกระตั้งกระทั่งขึ้นมาระวังระวังเด้อมือระวังน้ำ
บ่ทันมันจักแหละสามเจ็ดสามแปดนี่
เออสามป้ายได้อยู่บ่เที่ยงมือเจ้าคันว่าสี่บ่ถึง
บ่ถึงแล้วสี่สี่บ่ถึงสี่บ่ถึง
ก็ยังยังคำเมื่อกี้ยังหาสามยังนี่แหละ
ถึงนะสี่
สี่โล
สี่โลจังได้กระถึงนะป้าระวังจะมักเบ็ด
มันออกเลยที่
ใส่ป้านี่
ออกที่
โอ้ยสี่โลมันถึงเรียบร้อย
สี่โลบรุษสี่
เพราะว่าสามปลาย
โอ้
สามเจ็ด
อย่าง
มัน
เนี่ยบางหน้าบอก
โอ้ยผมไม่ค่าขายหาโลเลย
เราว่างกันเบ็ดได้หนึ่ง
เออเบ็ดเดียวหน่อยนี่ของไฟป่วยแล้วก็เบ็ดของ
ระวังเบ็ดด้วยอย่าหันเด้อเอาออก
การปาดมือ
เอาเอาเบ็ดออกกับปาก
แล้วเบ็ด
ปลาเพื่อนแล้ว
ระวังมันสิกออยู่ในตะนางนี่เบ็ดมันสิกอมือกับเจ้า
จับมือมันหลดจับมือมันหลด
ในปากมันก็ยัง
ในปากยังบ่ เออขนองแล้วแล้ว
เอาทบโลดเอาแยงกันตุ่ม
แยงตุ่มก็โลด โอ้ยนี่ยังไข่ได้ของปลาร้าที่เห็นปิดตะนายมันมาเที่ยวไปใส่กระสั่งเอานี้โลด
โอ้ตัวนี้ใส่ได้กระช่าง
เปรี้ยวเขา
คอยปุ๊บนะครับ เฮ้ยจ้ะ สิบปลายลูก
ฮะ
คุ้มค่าอยู่
โอ้ยใหญ่
ประมาณเหงาเนี่ย
โอ้สิเบิร์ดต้นเขาจะได้ต้นแปดโลเก้าโล
ปล่อยใหม่มันใหญ่มันนี่วะ
โอ้ยป่าสองปีสามปีนะ
ใหญ่คือว่าปลาวัวบีก็ใหญ่
ก็สองสามปีก็ใหญ่
บางทีมันเตะน้ำเพิ่มเพิ่ม
เออน้องนี่เอาเกลือโอ้ยแต่ว่าเบ็ดคอกัน